วิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองทบทวนภาษาพาทีบทที่10เรื่องเข็ดแล้วก่อนที่สติวเด t นจะเรียนรู้เนื้อหาบทเรียนให้สติวเด t นเข้าไปทำรับสมองกันก่อนนะคะสติวเด t นสามารถเข้าทำรับสมองได้ที่แอปพลิเคชัน Word Wall ตามลิงก์ที่ท e เชอร์แนบไว้ได้เลยนะคะ ให้สเตลเลนหยิบหนังสือภาษาพาทีและเปิดไปบทที่10เรื่องเข็ดแล้วหน้า154ถึง169 open the book on pages 154 t o 169ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาบทเรียนเรามารู้จักกับคำนำเรื่องกันก่อนนะคะ Student ให้สตูเดน t อ่านและชีต้ตามไปพร้อมๆกับจิตเชอร์ได้เลยนะคะอออุอผุรออางอลางไม่โทร,ร้างทออีงอทิ้งไม่โททิ้งรออุอกอลุกแอบองอแบงไม่เอกแบ่งชอ,ออนอชอนไม่โทช้อนเอกอไม่แต่คูบอเก็บ กมกลมไม่โูก,กม้มหอกกหกหออมผอมอวนอวนไม่โทอ้วนอวกออวกไม่โท่อวกคอรออาบอคราบกลรอองอกองไม่อก,กองกวอ,อ,อดอกกวาด เอหอรออืองอเหลืองรออูกลูกอมอมลูกอมกอางอกลางเอกองเกงกลางเกงออยอีขี่ไม่โทรขี่อนอมอขนมไม้มาลายขอไข่ไม่โทรไข่สออูงอสูงไข่สูงนออนนอนสอม้อสมนอนสม เอรออะเลอะรอรอไม่โทรอตออายตายพอบอพบบวเนบวนไม่โทรบวนปวดอปวดอวดออวดเอปรออาเปล่าไม่เอกเปล่าอยออายาไม่เอกยา เอสอสาลาสอฤสีเศษตอรอวอจอตรวจแอรองอแรงไมยมกแรงแรงปออีดอปิดเอทออมอเทอมปิดเทอมทอองอทองไม่โทท้องเอสอียอเสียท้องเสียออีสีเองออีเงินสีเงิน ตออะละวอไม่หันอากาศงอวังระวังปออะปะปอนอปนปะปนนออมนํำไม่โทน้ำตออารอตานน้ำตาลยออีงอยิงฟอไม่หันอากาศนอฟันยิงฟันสองงอสงสอไม่หันอากาศยอใสสงใสย,ยอกอยกเอวอนอเวนไม่โทเวนยกเวน เอชอืออเชื้อไม่โทเชื้อโอรอคอโรคเชื้อโรคอยอาอทงอิพยาธกอตออิกติกออากติกาตอรอกอตลกสอกกะปอรอกอปรกศกกะปรกออาอรรมอนอเนนกัรลมอารม โอรอคอโรคตออีดอติดต่ออตอไม่อีกตอ่อโรคติดตอ่อเข็ดแล้วภูผาและน้ำใสมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อโจเพื่อนเพื่อนชอบโจเพราะโจอารมณ์ดีไม่โกรธใครชอบพูดตลกโจอ้วนเพราะกินจุมาก โจชอบกินขนมขนมที่ชอบคือลูกอมและขนมกรุบกรอบเขาไม่กินคนเดียวแต่จะแบ่งปันให้เพื่อนๆด้วยผู้ผาและน้ำใสจะกินมากในบางครั้งแล้วรีบบ้นปากทันทีโจมองอย่างสงสัยขนมพวกนี้ทำให้ฟันผุง่ายน้ำใสเลยต้องระวัง ฟันถึงได้สวยอย่างนี้ไงน้ำใสย,ยิงฟันให้เพื่อนๆดูฮ่าฮ่าฮ่าโจหัวเลาะเสียงดังเอาน้ำอัดลมล้างปากก็ได้อร่อยเสียอีกเย็นชื่นใจด้วยแต่น้ำอัดลมมีน้ำตาลทำให้ฟันผุเหมือนกันนะภูผพาพูดกินมาตั้งนานแล้ว ฟันไม่เห็นผุเลยโจยิงฟันให้เพื่อนดูบ้างเห็นฟันเป็นคาบเหลืองมีเศษขนมติดตามซอกฟันอีสก,กรปรกโจคงไม่ได้แปลงฟันละสิน้ำใสคิดโจทำท่าอวดเพื่อนมากไปไม่ทันระวังขนมจึงหกหมดซองโจก้มลงเก็บ อย่านะโจน้ำใส่ห้ามภูผ,ผาเข้ามาดึงแขนขนมสกรปรกแล้วทิ้งเถอะโจไม่ฟังเพื่อนห้ามไม่เป็นไรหรอกเชื้อโลกไม่ทันเกาะกินได้ไม่เป็นไรว่าแล้วก็เก็บขนมกินต่อจนหมดโรงเรียนปิดเทอมทำให้เด็กๆ ไม่ได้พบกันหลายวันยกเว้นคนที่บ้านอยู่ใกล้ๆก,กันก็ได้พบกันบ้างพอเปิดเทอมเพื่อนพบว่าโจไม่พูดคุยกับเพื่อนๆไม่อ้าปากหัวล้อสเสียงดังเหมือนเคยโจเป็นอะไรไปไม่สบายหรือเปล่าไม่เห็นคุยเลยผู้ผาถาม ไม่ได้เป็นอะไรโจปฏิเสธตอนปิดเทอมเราปวดฟันมากแม่พาไปหาหมอหมอบอกว่าฟันผุกินแต่ขนมหวานแล้วไม่แปรงฟันเลยต้องอุดฟันหลายซี่โจอ้าปากให้เพื่อนดูเห็นจุดสีเงินที่อุดฟันหลายจุด เราเลยไม่อยากพูดกลัวเพื่อนล้อโจเพื่อนรักคงไม่มีเพื่อนคนไหนหรอกที่อยากสนุกบนความทุกข์ของคนอื่นภูผานึกอยากจะพูดอย่างนี้กับโจปรูกิติจะเตือนนักเรียนอยู่เสมอว่าให้ล้างมือบ่อยๆเพราะเชื้อโรคอาจอยู่ที่มือเราโดยที่เราไม่รู้ตัว เมื่อเราใช้มือขยี้ตาหยิบของเข้าปากเกาตามตัวเชื้อโรคจะเข้าสู่ร่างกายโดยง่ายการล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอเท่ากับการล้างเชื้อโรคให้ออกไปจากตัวเด็กๆทุกคนทำตามครูกิติยกเว้นโจบางครั้งไปเล่นดิน มือยังเลอะโจจะเกาตัวเช็ดจมูกขยี้ตาพอเพื่อนๆเ,เตือนโจก็เอามือเช็ดขาดกางเกงแรงๆหัวเราะเสียงดังและพูดว่าสะอาดแล้วเชื้อโรคตายหมดแล้วตอนพักกลางวันภูผ,ผาน้ำใสและเพื่อนๆ นั่งล้อมวงกินข้าวที่เตรียมมาใครอยากจะกินอาหารของใครก็ใช้ช้อนที่ยังไม่ได้เข้าปากแบ่งอาหารให้เสร็จเสียก่อนเมื่อกินแล้วจะไม่ใช้ช้อนไปตักอาหารของคนอื่นอีกเลยถ้วยน้ำก็ไม่ใช้ปะกบ,บนกัน เป็นการป้องกันโรคติดต่อได้อย่างดีโจทําตามกติกาของกลุ่มเพื่อนแต่ถ้าเพื่อนคนไหนกินไม่หมดโจจะกวาดอาหารนั้นมาใส่กล่องของตนกินจนหมดโจไม่ได้มาโรงเรียนหลายวันแล้วโจหายไปไหนเพื่อนๆจึงไปเยี่ยมโจที่บ้านโจนอนสมลุกไม่ขึ้น เราท้องเสียมากอ้วกจนหมดแล้วหมอบอกว่าอาหารเป็นพิษและตรวจพบไข่พยาธิด้วยกินอะไรไม่ลงมาหลายวันแล้วมีไข้สูงดูสิเราผอมไปเลยเพื่อนเพื่อนพยักหน้าเห็นใจโจสงสารโจจังเลย โจไม่ระวังเรื่องอาหารไม่รักษาความสะอาดจึงป่วยนานคราวนี้โจคงเข็ดแล้วนะรวมด้วยช่วยคิดข้อที่หนึ่งเพื่อนเพื่อนชอบโจเพราะอะไรใช่แล้วค่ะ พราะโจาอารมณ์ดีข้อที่สองอาหารที่โจชอบกินคืออะไรใช่แล้วค่ะโจชอบกินลูกอมและขนมนั่นเองข้อที่สาสาเหตุที่โจฟันผุเพราะอะไรเพราะโจไม่แปรงฟัน ข้อที่4โจไปหาหมอเพราะป่วยเป็นอะไรใช่แล้วค่ะเพราะป่วยอาหารเป็นพิษนั่นเองข้อที่5วิธีป้องกันเชื้อโรคง,ง่ายๆทำอย่างไรใช่แล้วค่ะควรล้างมือให้สะอาดเป็นอย่างไรกันบ้างคะสติลเด t นหลังจากที่ได้ทบทวนบทเรียนกันไปแล้วสติลเด t นอย่าลืมฝึก